สื่อต่างประเทศเองก็เกาะติดสถานการณ์การเมืองไทยรายงานว่านายเศรษฐาได้เป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทยท่ามกลางความท้าทายต่างๆที่ต้องไปจับมือข้ามขั้ว สื่อต่างประเทศหลายสำนักต่างเกาะติดการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับโดยสำนักข่าว AP รายงานว่ารัฐสภาได้โหวตเห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของไทยโดยการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเพิ่งเดินทางกลับไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปีหลังต้องลี้ภัยในต่างแดน พรรคเพื่อไทยได้จับมือข้ามขั้วพรรคการเมืองรวม 11 พรรคซึ่งรวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นศัตรูทางการเมืองและอยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมโดยเพื่อไทยอ้างว่าจำเป็นต้องจับมือข้ามขั้วแบบนี้เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้และสลายความขัดแย้ง ขณะที่รอยเตอร์สได้นำเสนอประวัติของนายเศรษฐาและรายงานนะครับว่านายเศรษฐาจะต้องทำงานร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลที่มีความเปราะบางเนื่องจากต้องทำงานร่วมกับพรรคการเมืองฝ่ายทหารที่เคยทำรัฐประหารรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยถึง2ครั้งด้วยกันครับ